สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะพบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 25 มกราคม 2565 นะคะ เวลา 7:03 นนะคะ ตอนนี้นะคะหลวงตาก็ เริ่มจะเดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนกุดสิมแล้วนะคะ กุดสิมวิทยาสารนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเดินทางไปทาง อำเภอเต่างอยนะคะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะไม่ถึงเต่างอยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะหลวงตาก็เริ่มเดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารแล้วนะคะ ค่ะในเวลา 7:03 นนะคะ ค่ะวันนี้นะคะหลวงตาก็จะไปทางอำเภอเต่างอยนะคะ แต่คาดว่าน่าจะไม่ถึงเต่างอยนะคะวันนี้
ครับโอเคนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ หลวงตาก็น่าจะครึ่งทาง
ท่านหลวงตานะครับก็จะ เริ่มออกนะครับจาริก ครับกู้ภัยนะครับกู้ภัยใครจะรับพร นั่งต่อแถวจากสาธุชนญาติโยมได้เลยนะครับกู้ภัยเรา นะครับนั่งเลยครับเป็นสิริมงคลเพิ่มพลังเพิ่มบุญบารมี นะครับเพิ่มกุศลนะครับวันนี้ ครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับเชิญครับเชิญครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและสาบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผม หลวงตาก็จะ ครับ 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 แล้วก็ให้นะครับผมหลวงตานะครับครั้งนี้ก็จะ ขึ้นไปเส้นนะครับเส้น เตางอยนะครับผม เส้นของเตางอยโอเคครับสาธุครับผมเอามาทางนี้เลยครับผมไปต่อ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเบเกอรี่อร่อยๆนะครับวันนี้ก็มอบไปเป็นของ นักเรียนนะครับโอเคครับสาธุเด้อผู้ตัวเองมากับได้บุญหลายๆเด้อนะครับเด้อไว้ขนมนมเนยนะครับ โอ้ครับ ไปไหนเราไป ดอกไม้นะครับดอกไม้ใครอยากจะรับดอกไม้เป็นสิริมงคล นะครับใคร ที่เป็นฝ่ายศาสนพิธีท่านอาจารย์ประชูชิตกลับไปยังออกไปไหนแล้ว ทำพิธีให้หน่อยก็แล้วกันนะที่ ใครรับดอกไม้ในฝ่ายศาสนพิธี
นอนอยู่โรงเรียนด้วยหรือเปล่า
นะครับขอดอกไม้จาก ครับ ดอกไม้เป็นสิริมงคลนะครับคือ
ไม่ได้เดินด้วยแต่แจกพัตเตอร์ นี่ก็เป็นหน่วยกู้ภัยร่วมใจนะคะ จิตอาสาจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นะคะก็จะเป็น มา
ประจำรถครับ ไปด้วยไหมครับ
ไปเดินด้วยนะคะ ค่ะไปด้วย
อันนี้คือ
มันกันมา เดี๋ยวซื้อหัววันหลังค่ะ
เอาคนละขวดค่ะ
ค่ะพวงมาลัยดอกไม้กลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
พวงมาลัยไปบูชาที่บ้านได้นะคะพวงมาลัยกลับไปบูชานะคะน้ำแจกก็ได้คนละขวดเนาะที่เหลือถวายแล้วเดี๋ยวดู พวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านค่ะพวงมาลัยเอากลับไปบูชานะคะ เดี๋ยวนะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชานะคะ
แกะไปสักขวดสองขวดไปเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะหลวงตาพอแล้วพวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็หลวงตาได้เดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารแล้วนะคะ
เดี๋ยวมีคนตามเก็บค่ะที่เหลือไปเป็นสิริมงคลที่บ้าน
ค่ะนี่นะคะ ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กดช่อง VV ออนทัวร์ ด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ